สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามมื้อนี้บ้านสว่างงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ 24 ตุลาคม 2566 พี่น้องมื้อนี้บ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องออกชมงัวงามเนาะพี่น้องเนาะก่อนชมงัวงามก็ฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามสิได้อาสาพาพี่พาน้องออกชมงัวงามตามตลาดนัดต่างๆตามคอกตามค่ายต่างๆเท่าที่เพิ่นติดต่อมาเนาะพี่น้องเนาะโดยบ่คิดราคาใดๆทั้งสิ้นพี่น้องไปอาสาไปให้พ่อแม่พี่น้องเป็นสื่อกลางให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมได้รับ อัปเดตราคางัวราคาควายเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ก็สิพาอัปเดตราคาเป็นรายตัวไปราคาสิเป็นจังไดมื้อนี้ก็ค่อยรับชมเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เป็นคลิปที่2เนาะพี่น้องก็ชมทั้ง2คลิปแต่ละมื้อสิมี2คลิปพี่น้องก็ สนับสนุนบ้านสว่างงัวงามโดยการกดขอบคุณให้นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเปิดคลิปกับงัวงามพี่น้องงัวงามตัวนี้ขออนุญาตเพิ่นขออนุญาตครับผม ขออนุญาตแม่สาวเนาะ
ครับ
แม่สาวเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
34,000ครับ
แม่สาวบักใหญ่เปิด 34,000 พี่น้องท้องเพิ่นอ่างลางพี่น้องท้องงามตนโตดียืนสวย34เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแข้งขาดีดีงามดีพี่น้อง สายพัฒนาแล้วพี่น้องงามดีลูกมีเรามีก่อแน่นอนเบิ่งเครื่องเพิ่นหางเพิ่นพี่น้องน้ำใต้ดีหางงามหางบักใหญ่หางเปเลเป็ดพี่น้องงามดีท้ายสูงประมาณ140พี่น้อง ท้ายเพิ่นสูง140ได้พี่น้อง อุ้ยเปิดราคากับเบาๆพี่น้อง อ่ะ งามดีพี่น้องมาเบิ่ง งัวงามราคาถูกงัวงามราคาถูกเนาะ งามของเพิ่นอีหลีพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอา อ่ะ งาม
เสียอบเด้อเสียอบเด้อนั่นบ่เห็นจักเที่ยนั่น
งามพี่น้องอ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรครับ
088
088
909
909
3068
3068พี่น้องเพิ่นมาจาก
ยโส
ยโสเฮานี่แหละเนาะ30เท่าไหร่ก็34เพิ่นเปิดไว้ในราคาแม่พันแม่คอกสายพัฒนาพี่น้องต้นโตดี ตะนอกตั้งโตงขาหน้าเบิงขวัญอยู่หม่องนั่งทับตามตำราพี่น้องงามดีมีกำไรทั้ง4ขา ผู้ใดซื้อไปก็มีกำไรพี่น้องข้ามคูณ นี่งัว34ได้แม่สาวนี่ต่อรองได้อีกพี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาต่อรองเปิดคลิปงามๆเปิดคลิปกับงัวงามเพิ่นพี่น้องเพิ่นมาจากยโสเฮานี่แหละเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม34ได้พี่น้องต่อรองเอาเนาะอ่ะอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งงัวงามทางพี่น้อง ขออนุญาตครับผม อุ้ยมาเบิ่งงัวแม่สาวอยู่เด้เนาะครับเนาะ ปาดงัวแม่สาวพี่น้องโตมาใหญ่ขึ้นมาโพดแท้ ท้องแล้วใส่พอได้ไหมครับ
31ค่ะ
KF31 อุ้ยใส่ KF31 ไว้แม่บักใหญ่ใส่ KF31 ไว้พี่น้องเบิ่งสีสันเบิ่งตนโตแข้งขาหน้าตาตนโตงามพี่น้องงัวตัวนี้ สายพัฒนากันแล้วกันพี่น้องท้ายเพิ่นสูง155เกือบ160เนาะอุ้ยเบิ่งหลังเพิ่นเปเลดเปดปานแผ่นแป้นพี่น้อง งามอีหลีพี่น้องพูดอ่ะ อุ้ยพี่น้องใส่ KF31 ไว้แล้วเด้พี่น้องนี่ งัวสายพัฒนาพี่น้องเบิ่งน้ำไตเพิ่นพี่น้องแข้งขาตนโตเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะ อุ้ย เครื่องดำ หางงามเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง เปิดไว้เท่าใดแม่นี่
เปิดไป65
65เด้พี่น้องป๊าด
ต่อได้
แต่ก่อนต้องบ่ได้เด้เนาะ
แม่น
อันนี้65แม่บักใหญ่เด้พี่น้องเบิ่งธรรมดาเด้ อุ้ยความสูงเพิ่นพี่น้องและต้นโตเพิ่นบ่ธรรมดาเอาถ่ายไกลๆเด้พี่น้องนี่ให้เบิ่งเต็มโตงามอีหลีพี่น้อง อุ้ยราคางัวพี่น้องพอต่อรองได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะ
ต่อรองได้อยู่พี่น้อง ทบทวนราคาอีกกันนะ
65ค่ะ
65เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจากไสฮึ
มาตาปะติว
ปาติ้วยโสธรเฮาขออนุญาตเบอร์โทรครับ
095
095
147
147
6727
6727แม่บักใหญ่พี่น้อง65เพิ่นเปิดไว้ในราคาทองใส่ KF31 ไว้แล้ว สุดยอดสุดยอดราคางัวพี่น้องอุ้ยสุดยอดอีหลี
5 เดือนแล้ว
ได้5 เดือนแล้วเนาะประกันพร้อมเรียบร้อย
ประกันม่าน
อุ้ยพี่น้องราคางัว65มีเอกสารครบเรียบร้อยใหญ่อีหลีพี่น้องใหญ่งามสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม อุ้ยพี่น้องอ่ะย่างต่อพี่น้อง มาเบิ่ง งัวมีแต่งามเลยพี่น้องมื้อนี้มีแต่ตมงาม ขออนุญาตครับ ท้องนี้เนาะครับ ท้องแล้วเด้พี่น้องแม่พันธุ์เด้พี่น้องนี่แม่คอกแม่ข่ายสีออกเม็ดข้าวเปลือกเหนียวแน่เบิ่งหน้าตาตนโตท้ายสูง155ได้ความสูงเพิ่น ใหญ่งาม
ได้ยัง
แต่ว่าสีสันจะบ่ทันเข้มปานใดพี่น้องเบิ่งตาหนอกเพิ่นแม่คอกแม่ข่ายแม่พันธุ์ได้สบายพี่น้องเพิ่นท้องกับผู้ใดเหรอ ว่า KF31 นี่บ่ว่า KF31 เพิ่นใส่ไว้พี่น้องมีเอกสารพร้อมเรียบร้อยเบิ่งสีสัน เครื่องเพิ่นหางเพิ่นงามพี่น้องหางยาวหางงาม ท้องแล้วเพิ่นเปิดไว้เท่าใดเหรอ47เด้พี่น้องในราคาแม่พันธุ์เด้นี่47ท้องแล้วเด้พี่น้องราคาประกันทองพร้อมเรียบร้อยใส่ KF31 ไว้เพิ่นว่า เบิ่งพี่น้อง47เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่ง47ราคางัวแม่บักใหญ่47อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรของอเมริกาฟาร์มนะครับ
โอ้บ่ครับ เท่าไหร่ฮึ
ศูนย์อหย่างจำบ่ได้เนาะ
จำบ่ได้บ่อ่ะอีหยังก็ฟาร์ม
อเมริกาครับ
อาเมนดาฟาร์มพี่น้องเพิ่นมาจาก ร้อยเอ็ดอาเมนดาฟาร์มร้อยเอ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจคลิกเข้าไปในเพจเพิ่นเนาะอาเมนดาฟาร์มแม่นี่47เพิ่นเปิดไว้ อ่ะขอบคุณหลายๆมาครับผมเพิ่นได้มาแม่เดียวบ่
แม่เดียว
แม่เดียวเนาะอ่ะมันมาครับผม เอามาหาห้อยไอติมบัดเพิ่นได้ห้อยไอติมเพิ่นได้มาแม่บักใหญ่พี่น้องเพิ่นแต่งเข้าเรียบร้อยแล้วบาดนี้พี่น้องมา <laughs> เรียบร้อยแล้วบ่โอ้เรียบร้อยแล้วเพิ่นแต่งเข้างามทุกตัวบาดพี่น้องเบิ่งเข้ามันห้อยไอติมแต่งเลี้ยวเรียบร้อยมึงหั่นแม่ลูกซะบ่นี่
แม่ลูกครับ
ปาดมาเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องไปเบิ่งลูกเพิ่นก่อนพี่น้องงามลูกสาวเด้พี่น้องนะเบิ่งลูกสาวเพิ่นนี่ลูกสาวเพิ่น ลูกสาว KF31 พี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง แข้งขาใหญ่พี่น้องแข้งขาดีลูกสาว KF31 พี่น้องแม่บักใหญ่ลูกสาวงามพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่น อุ้ยแม่ลูกคู่นี่พี่น้อง งาม นี่เบิ่งลูกสาวเพิ่นดีๆพี่น้องลูกสาว KF31 แข้งขาดีแข้งขาใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง อ่ะนี่แม่เพิ่นแม่บักใหญ่พี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่ห้อยไอติม
55,000ครับพ่อ
สองตัวน่ะ
ครับผม
ป้าสองตัว55พี่น้องมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นอีกเทื่อนึง55เพิ่นว่าพี่น้อง นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง สองตัวแม่ลูก55ที่เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อุ้ยลูกสาวงามพี่น้องนี่
เงาหางเบิ่ง
เนาะเปเล่เปเฮาเงาหางเพิ่นพี่น้องแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์เบิ่งหางเพิ่นหางงัวหน่อยเด้พี่น้องทอมือผม งามเครื่องดีพี่น้องเครื่องงามเครื่องดำดีนี่แม่เพิ่นพี่น้อง55ราคาเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง มีอีกบ่ห้อยไอติม
ครับ
ได้มาคมเดียวบ่
นั่นพ่อคมหนึ่ง 55คือกันแต่ว่าแม่ท้อง4
โอ้ ตัวนั้น
เดือน
โอ้ราคานี่ ลูกสาวงามตัวนี้แห้งดีป้าลูกสาวผู้ใดตัวนี้
สาวช็อกโกแลตครับ
เจ้าช็อกโกแลตพี่น้องบุ้ยลูกสาวเพิ่นมาสีโพดเด้พี่น้องสีสัน
แม่ท้อง KF 72 4 เดือนครับ
โอ้ KF 72เนาะ
ครับผม
4 เดือนแล้วพี่น้องแม่เพิ่นท้ายสูง160ได้แต่ว่าแม่สีเม็ดกับเปลือกเหนียวแน่แต่ว่าลูกสาวนี่สุดยอดเลย
ส่งลูกสีสุดยอดเลยครับ
อุ้ยสีสุดยอดการทรงลูกการจ่ายลูกพี่น้อง55ท่อกัน
55เท่ากัน
แต่ว่าตัวนี้3หัวใจ
สามหัวใจครับซื้อ2 ได้ 3
อุ้ยซื้อ 2ได้3แต่ว่าลูกสาวงามเลยพี่น้องการทรงใจลูกเบิ่งการจ่ายลูก สุดยอดสุดยอด55
เดือดก็เลย
มาโคมใดเลือกเอา
แมนครับผม
ถ้าต่อใส่กันทั้งสองโคมแห้งถือเพิ่นว่า
แห้งถือ
เอาไปเลี้ยงเพราะว่าอนาคตลูกสาวเพิ่นงามทั้งสองเอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยไอติม
062ครับ
062
532
532
7832ครับ
7832 2โคม55ทั้งสองโคมพี่น้องผู้ใดสนใจโคมใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอามันหมาเด้อลูก
ครับผม
ย่างต่อ สวัสดีครับห้อยลบได้ไหมจังใดมื้อนี้
เหลือแต่
3ตัว3แม่
ลูกขายหมดล่ะ
โอ้ได้เหลือแต่แม่ลูกมันงามขายเบิดแล้วเพิ่นว่า
เหลือแต่ลูกมันเป็นลูกผัวขายหมดเลยเหลือแต่แม่เลยเหลือสาม้แม่ต้นนี้ก็ลูกกินนมสิไปส่งเขาเลยเนี่ย
โอ โอ้นั่นลูกเพิ่นโอ
ลูกแรก ต้นนี้ก็
้
สิไปส่งเจ้าหน่อยนี่ขายแล้ว
โอ้ขายแล้วคือกัน
อันนี้ไปส่งแล้วนี่ไปส่งแล้ว
โอ
ยัง้เหลือแต่แม่เบิดเหลือแต่แม่เบิดสามแม่สาว
เหลือแต่แม่ ไล่อะไรจังใดบาดนี้
ต้นนี้รายละ21,000ต้นนี้19,000
21 19,000เนี่ยเพิ่นได้กำไรลูกมันหลาย
แม่น
<laughs> มีแต่ราคาถูกๆบาดนี้
ต่อเดี๋ยวพ่อ
21แม่นบ่
21,000
21ถึง2ตัวนั้นจัง 19,000 อุ้ยพี่น้อง
19,000ครับ
ราคาแม่3ตัวนี่พี่น้องราคา 21,000 21,000 19,000ตัวนั้นลูกแรกพร้อม
เป็นตาเลี้ยงก็คือต้นลูกแรกซ้ำเนี่ย แม่นครับ
เขาเพิ่นแต่งสายพัฒนาแล้วเด้พี่น้องนี่แม่เพิ่นพี่น้อง อันนี้ลูกใส่เล่ไว้เนาะ โอ้เพิ่นขายลูกไปแล้วพี่น้องเหลืออยู่ 19,000แม่เพิ่น
ขายหลวน8,000
โอ้
แต่ว่าขายลูกมันถิ่มเหลือแต่แม่
โอ้เหลือแต่แม่นี่สามแม่ที่พี่น้องทบทวนราคา21 21 19เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
เอา2,500
ลูกชายกินนมแม่เพิ่นก็เลยโค้งพี่น้องอ่ะของห้อยลบเหมือนนี่ได้มาสามแม่ที่พี่น้อง สามแม่อ่ะเบิ่งดีๆแต่ว่าพ่อต่อรองเพิ่นพี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์นี่น้ำไตดี ต้นโตดี22 22อ่ะ21 21กับ19เอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยลบ
082
082
29
29
11069
11069พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาไปพัฒนาต่อเนาะเอาไปต่อยอดเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม
ครับ ให้ลูกมันเป็นดี
มาขออนุญาตต่อลูก แม่ลูกลูกแม่เนาะ มาเบิ่งลูกสาวเพิ่นก่อนพี่น้องลูกสาวงามพี่น้องนี่สีสันตนโต น้ำไตดีลูกสาวเพิ่นน้ำไตกระชับดีพี่น้องลูกสาวเท่าไหร่ก่อน
สองรุ่นสาม
อ๋อ สองรุ่นสามเอาไปรุ่น เบิ่งท้ายเพิ่นหางเพิ่นพี่น้องเครื่องเพิ่น เครื่องดำดีหางดีตัวนี้เอาไปรุ่นเอา ลูกสาวงามแล้วล่ะพี่น้อง แม่เพิ่นสูง140ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องต้นโตโอ้แม่ก็หนังหนาเด้อขาใหญ่ดีพี่น้องน้ำไตดีแม่เพิ่นก็งามเนาะแม่ก็งามลูกสาวก็งามเปิดไว้เท่าใดคมนี่บัดนี้
เปิด39ครับ
39พี่น้องเอาไปรุ่นในท้องอีก อุ้ย39 2โต3หัวใจพี่น้องเอาไปรุ่นเอา ต่อรองได้อีก39เพิ่นว่า แม่สวยลูกสาวงามพี่น้องเพิ่นมาจากคำเขื่อแจวคือกันเนาะ
ครับผม
เอาขออนุญาตเบอร์โทร
098
098
561
561
3465
3465ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับหอยลบได้ แม่ลูก39แม่เอาไปรุ่นเอาอีก3หัวใจขอบคุณหลายๆมานครับผมโอเคเลยผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอ่ะ ย่างต่อมาเบิ่งเพิ่นได้จังได๋มาตัวนี้ <laughs>
ครับประกาศนะครับตรวจท้อง
สายเนื้
ของเสี่ยพยุงฟาร์มนะครับท่านลูกค้าท่านใดนะครับขาย ว่าให้เสี่ยพยุงฟาร์ม ก็ให้มาตรวจท้องทุกตัวนะครับ
อย่างพาย่างไปอีกโซนหนึ่งพี่น้อง
หมอตรวจท้องเพิ่นก็อยู่ผมคอยทางร้านขายหัวอาหารเก่านี่นะครับ ทุกตัวนะครับ ของเสี่ยพยุงฟาร์มน้ำงัวมาตรวจท้อง
มาโซนอ่ะสามารถพี่น้องทางพี่ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักเด้พี่น้องคึกคักพอสมควร
เดี๋ยวนี้เลยนะครับ
คึกคักแห้งนะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ การซื้อการขาย โอ้งัวหลายพี่น้องมื้อนี้คึกคักคึกคักอ่ะสิพายาง
โอ้โหขาแยบ โมโหสมอง
เบิ่งบรรยากาศทางเพิ่นโอ้ของหอยออบมาเบิ่งงัวงามหอยออบอีกขออนุญาตหอยออบอีกเทื่อนึง บ่ทันมื้อนี้เอาไหมมื้อนี้เอาไหมเอาไหม แต่งเขามาเรียบร้อยเนาะหอยออบเนาะแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องของหอยออบได้มามื้อนี้ต้นโตดีลูกสาวผู้ใดฮึ3 KF31 พี่น้องหนังหนาขาใหญ่ เบิ่งบรรยากาศเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง รายละเอียดของงัวนี่หนังหนาขาใหญ่น้ำไตดีพี่น้องตำหนิบ่มีรับประกันตำหนิเบิดทุกอย่างเครื่องดำหางงาม
ครับก็ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงเจ้าของรถ
หางใหญ่พี่น้องของหอยเอาได้มามื้อนี้ แข้งขาดีพี่น้องพูดอ่ะ
บอยไม้หอหีบ
พูดอ่ะ
7619 ระยองนะครับรถดีแม็กจอดอยู่ฝั่งตรงข้าม
เบิ่งรอบตัวพี่น้อง
ครับ
งามดีต้นโตดี
บอยไม้สฤษี3511 101นะครับรีโวสีขาว
ห้อยออฟเปิดไว้เท่าไหร่
จอดที่ฝั่งตรงข้ามคือกัน
เท่าไหร่ก่อน
รบกวนท่านซอยเลื่อนรถในเด้อครับเด้อ
42 เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ในราคาแม่พันธุ์แม่คอกแม่ค่าย
ฝั่งตรงข้ามครับฝั่งตรงข้าม
น้ำไตเพิ่นงามๆพี่น้องเบิ่งดี บ่มีตำหนิเบิดทุกอย่างหน้าตาก็ดีพี่น้องลูกเคบ่ธรรมดาเด้พี่น้องนี่อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรให้ออบาดนี่080 106 3204ห้อยออฟอาจสามารถ101 42เพิ่นเปิดไว้ในราคาแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ งามพี่น้องเบิ่งเต็มโตแห่งดีแห่งงามพี่น้องเบิ่งเอา งามของเพิ่นอีหลีผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาพี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์เข้าคอกเลี้ยงในราคา42นี่ต่อรองได้อยู่จังหน่อยเพิ่นว่าอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งทางพี่อุ้ยเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย หลายพี่น้องงัวหลายเบิ่ง บรรยากาศอ่ะเบิ่งพี่น้อง สิพาไปอีกโซนหนึ่งนะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศ พาไปอีกโซนหนึ่ง งัวงาม ขออนุญาตลูกสะดวกบ่เนาะลูก แม่พันธุ์สายเท่าพี่น้องตนโตยาวอ่านหลาดแต่ว่าความสูงบ่เท่าใดแต่ว่าโตยาวล่ะพี่น้องสายสีเทาเขาเอิ้นสายเทา ประเภทเทานี่ โบดเต็มพิกัดพี่น้อง สาใส่พ่อแดงสีแดงบ่มีตำหนิบ่มีหยังพี่น้องแดงอีหลีเครื่องดำหางยาว ตนโตดีพี่น้องบ่ฮู้ว่าท้องบ่ท้องบ่ลูก ท้องแล้วพี่น้องอุ้ย รับประกันสีแดงได้ลูกออกมาคันสีเทาแนวนี้พี่น้อง รับประกันท้องตรวจท้องได้พร้อมเพิ่นว่า ตนโตดีดี ขาดแต่ความสูงสูงบ่เท่าใดสูง130ได้ความสูงประมาณได้พี่น้องประมาณเอา โตยาวอาลาดพี่น้องโตนี่ยาวแข้งขาดีน้ำไตถึงนมสีเต้านมงามพร้อมพี่น้อง ประมาณลูกสองเนาะ ประมาณลูกสองในท้องพี่น้องเปิดไว้เท่าใดลูกนี่
35ครับ
35เปิดไว้35พี่น้องอุ้ยต่อรองได้จังหน่อยเพิ่นว่าแต่ว่าสายเท่าตัวนี้งามพี่น้อง งามเป็นตาใจลูกดีพี่น้อง จ้า <laughs> เอ้าขออนุญาตเบอร์โทร
ครับ 084
084 675
675 4025
4025พี่น้องราคาทอง 35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโตนโตยาวอาลาดงามดีพี่น้อง
35ครับ
อ้าวสายเท่าผู้ใดมักสายเท่าฝ่าวโทรมาพี่น้องราคากับเบาๆต่อรองได้จักหน่อยอ้าวมันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผม มาขออนุญาตทางพี่น้ำครับผม
แต่ยังว่า
อันนี้สีสนิมทองอยู่บ่
ตัวนี้ท้องได้2 เดือน
ท้องได้2 เดือนเนาะบ่ทันตรวจเนาะ สีสนิมเด้พี่น้องสีสนิมแข้งขาตนโตหางดีหางยาวเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไป23
23พี่น้อง 23,000 ต่อรองได้ ในราคาบ่ทันประกันทองพี่น้อง 23,000 สูง140ได้ตัวต่อไปน่ะโลนธรรมชาติพี่น้อง ตัวต่อไปเบิ่งนี่แม่ตัวต่อไป ตัวนี้เท่าไหร่ โอ้ขายแล้ว มันงามเนาะ <laughs> มันงามเพิ่นขายแล้วอ้าวเหลือตัวเดียวเพิ่นว่าสีสนิมนี่23โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับ
เบอร์เก้านั่น
โอ้เบอร์เก่านี่เบอร์นี่เนาะ โอเคเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผม ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับหรือเพิ่นกำลังต่อรอง โอ้เพิ่นกำลังต่อรองอ่ะอย่างต่อให้เพิ่นต่อรองกัน <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง อ่ะ ย่างมาทางพี่น้อง คือคักเด้อพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศการซื้อการขายคือคักคือคักพี่น้อง อ่ะเบิ่งพี่น้องอุ้ยเพิ่นผูกไว้งัวพันธุ์งัวใหญ่สายหูพี่น้องทางพี่สายหู อ่ะ เบิ่งบรรยากาศไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะย่างต่อ <laughs> บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องออกเลาะชมงัวงาม ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้าน เชียงหวาง มาแล้วบ่ห้อยนวล มาแหน่อยู่บ่ครับผม
บ่จ้าบ่มาเลย
บ่ <laughs> เอาไปจักหน่อยก็มาดอกบ่ทันสวยปานใด <laughs> ขออนุญาตครับสะดวกบ่น้อตัวนี้
สัมภาษณ์แน่นั่น
ขออนุญาตครับผมแม่ออกสีกาบไหลสีนวลๆเนาะแม่สาวอยู่เด้อพี่น้องแม่สาวหน่อยๆงามๆพี่น้องท้ายสูงประมาณ130 140ได้เนาะประมาณเด้140พี่น้องต้นโตยาวอลาดหนังดีพี่น้องหนังหนาขาใหญ่ดีเบิ่งเครื่อง เครื่องพาพี่น้องเครื่องพาหางดีเล็บดีพี่น้องน้ำไตงามต้นโตดียังแม่สาวอยู่เด้อพี่น้องแม่สาว เอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายได้เนาะแต่ว่าสีเห็นบ่ทันแดงปานใดสีออกเป็นสีนวลๆ
เนื้อหนังดี
เนาะเนื้อหนังเห็นดีต้นโตดี เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้ สัก8,500ครับ
28,000กับ 500พี่น้องต่อได้เบิดมือ
ต่อได้เบิดมือครับ ครับ
แต่ว่าอย่าหนีจากกัน <laughs>
แค่นี้กันมีหม่องซื้อหม่องขายคือเอา
มีวันซื้อวันขายจนต่อกันจนได้เพิ่นว่า
ครับ
28,500 เพิ่นต่อเพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองเอาแต่ว่าเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้เพราะว่าหนังดีเนาะเนื้อหนังดีพี่น้องแข้งขาดีต้นโตดี
ครับผม
28,500 เพิ่นเปิดไว้เพิ่นได้มาตัวเดียวบ่
ได้มาหลายตัวอยู่
โอ้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรก่อน
065
065 88
88 93
93
672
672
ครับผม
เพิ่นได้มาแม่ออกนวลๆพี่น้องสีงามสีดีหนังดี 28,500 เพิ่นเปิดไว้
เปิดไว้ซื้อดอก
ซื่อๆต่อรองกันอย่าหนีจากกันเพิ่นว่าเอาจนได้เด้อเพิ่นว่าเอ้า
เอาจนได้ต่อได้เบิดมือนอนหลับอยู่กับลูกขึ้นมาต่อ
ต่อได้เบิดมือ
ขายคือเก่า
ขายคือเก่าเพิ่นว่าโอเค
อยากขาย
อ้าวขอบคุณหลายๆมาครับผมโอเคอ่ะอย่างต่อพี่น้องบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องไปอีกโซนหนึ่งเนาะพี่น้องมันหลายโซนงัวบ้านเชียงหวางนี่เพิ่นเปิดไว้ หลายโซนพี่น้องอ่ะมาอีกโซนหนึ่ง เอาไปสายอีกสายหนึ่งเนาะพี่น้องสายงัวงามผ่านมาไปอีกสายหนึ่ง อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกัน ไปโซนทางพุ่นพี่น้องเอ้างัวหลายพี่น้องทางพุ่นงัวหลาย ฝนบ่ตกโดนแล้วก็ยังมีขี้ตมอยู่พี่น้องเอ้าสิไปทางใดน้อขี้ตมจังสิบ่นี่พี่น้องอ่ะ หนีขี้ตมก่อนพี่น้องหนีขี้ตมหนีขี้ตม ขออนุญาตไปแน่อึบอึบเออ อ่ะ มาอีกโซนหนึ่งเด้อพี่น้องอ้าวบ่อันนี้คลิปสดเด้อพี่น้องมื้อนี้คลิปสดพาเลาะไปกับไปโอ้ยเหยียบขี้ตม <laughs> อ่ะมาอีกโซนเนาะพี่น้อง
บ่เขาบ่ได้เปล่า
อ่ะ โอ้โทษครับ อ่ะ พี่โซนพี่น้องทางพี่ เบิ่งงัวอีกโซนหนึ่งพี่น้อง งัวพันธุ์บักใหญ่เพิ่นเอามาโชว์หรือมาขายพี่น้องเบิ่งทีละแม่ผู้ใหญ่ งัวพันธุ์บักใหญ่พี่น้อง อ่ะมาโซนนี้พี่น้อง อ่ะเบิ่งบรรยากาศไปซะก่อน ย่างไปพี่น้องเนาะในห้อยเพิ่นอาจจะบ่สะดวก อุ้ยลูกชายผู้ใดมาโพดแท้พี่น้องเบิ่งงัวงาม แล่นเลาะอยู่พี่น้องงัวงาม <laughs> อ่ะ บ้านสว่างงัวงามพาย่างเบิ่งบรรยากาศซะก่อนเพราะว่า จังหวะบ่ทันได้เนาะพี่น้องเนาะจังหวะบ่ได้เพิ่นนำลูกเพิ่นไปนี่ตัวนี้ นำลูกชายเพิ่นว่า <laughs> อ่ะ ย่างเนาะพี่น้องเนาะ บ้านสว่างงัวงามถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องรับชม นะครับผม ก็อาจจะบ่ได้หลายพี่น้องอาจจะบ่ได้ครบแต่ว่าก็พยายามเนาะพี่น้องเนาะถ่ายทำเท่าที่นายฮ้อยเพิ่น สะดวกให้ข้อมูลก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ หลายเด้อพี่น้องคึกคักอยู่ คึกคักพอสมควรพี่น้อง การซื้อการขายกันก็นี่ เนาะพี่น้องเนาะ
ถามเอาดมเพียง ซื้อ30,000ขายแล้ว 30,000 ไปให้ 30,000กันนะโอ้ยบ่มีดอกไปขายเลย
มาโซนสุดท้ายพี่น้องเนาะ
ถามเอาดมมึงนี่ก็ไปเบิ่งฮอดไปขายฮอดนี่ ไปเบิ่งฮอดอยู่ปอก
อ่ะมาโซนสุดท้ายพี่น้องเนาะมาโซนสุดท้ายมาเบิ่ง งัวงามเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่หวานพี่น้องนี่ มาขออนุญาตเพิ่นปิดคลิปพี่น้อง <laughs> บรรยากาศการซื้อการขายเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องว่าจะปิดคลิปแต่เพิ่นกำลังต่อรองกัน ก็เลยบ่ทันได้ปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไปซะก่อนอ่ะเพิ่นกำลังต่อรองอ่ะ บ้านสมหวังวัวงาม พาพี่พาน้องออกชมงัวงามก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเพิ่นได้ขายกันแล้วพี่น้องเพิ่นได้ขายกันแล้ว <laughs> เพิ่นได้ขายกันแล้วเพิ่นกำลังต่อรองกัน เพิ่นกำลังต่อรองขออนุญาตครับผมเพิ่นได้กันแล้วบ่ ยังอยู่เนาะเพิ่นกำลังต่อรองกันสองแม่สาวหรือสามแม่สาวบ่สามแม่สาวหน่อย แม่นี่บ่ทันเต็มปานใดพี่น้องเพิ่นเปิดเท่าใดลูกตัวนี้
20,000
22,000 บ่ 22,000 แม่สาวตัวนี้พี่น้องแต่ว่าบ่ทันเต็มแต่ว่าสูงน้ำไตดีพี่น้องหน้าตาต้นโตเอาไปใส่ใหญ่พี่น้อง22ได้ราคานี่พี่น้องบ่ทันเต็มปานใดแต่ว่าสายเลือดสูงแล้วพี่น้องสายพัฒนาแล้วพี่น้องตัวนี้เนาะ22เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่ะเบิ่งเอาพี่น้องต้นโตบ่ทันเต็มปานใด ตัวนี้เต็มดีพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้เต็มดี ตัวเต็มๆนี่เปิดเท่าไหร่ 20,000 ตัวเต็มๆนี่ 20,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเต็มดีตันดีแข้งขาดี เนี่ยพี่น้องเนื้อหนังดีพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้ ตัวหนึ่งเท่าไหร่ตัวหนึ่ง ตัวนี้สาวหาสูงขึ้นมาพี่น้องสูงขึ้นมา ต้นโตดีหน้าตาดีโยกดีพี่น้อง โยกดี 20,000 25,000 22,000 3ตัวพี่น้องเพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไสครับ โอ้มันบากนี่ติดสนามนี่พี่น้องติดตลาดนี่พี่น้องเพิ่นมาจากบันบาก 20,000 25 22เนาะสามแม่สาวหน่อยเพิ่นเปิดไว้ขออนุญาตเบอร์โทรหน่อยครับ อ้าวขออนุญาต
081
081
996
996
1472
1472 สามแม่สาวหน่อยเพิ่นเปิดไว้ราคาพ่อต่อรองพอฟังพี่น้องผู้ใดสนใจกระฟ้าวโทรมาต่อรองมาปิดชิปกับเพิ่นนี่พี่น้องอ่ะบ้านสว่างงามฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในพี่น้องสำหรับมื้อนี้คลิปนี้คงสิพอๆกันแค่นี้ก่อนครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิ้ลหนีเบิ้ลสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พอๆกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดี